สวัสดีพี่พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม AvatarStar กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เราขอแบบมา follow เดี่ยวคนเดียวนะฮะไม่ขอแบบเอาใครเข้ามานะ มีเด็กทักมา อ่าเดี๋ยวขอตอบก่อนนะฮะ ดีครับ โอเคนะฮะ วันนี้เราจะมาแบบเป็น ที ดี เอ็ม นะฮะ จะกดสุ่มว่าจ่ายว่าจ่ายว่ากดสุ่มไม่ดีเอออย่าไปยองนะ เจอทีมใหญ่กลางอะไรช่างแม่งนะ บวกอย่างเดียวนะ ยศจะลดหรือจะเลื่อนช่างหัวแม่งครับ ผมไม่สนใจแล้วตอนนี้นะฮะ ขอให้ได้เล่นก็พอนะ บวกกันมันๆนะฮะเมื่อวานนี้ผมเล่นกับพวกพี่ป๊อปเล่นกับบีเล่นกับ คนคนในกิวอ่ะเออแล้วก็แบบมีน้องๆเสริมเข้ามานะ ก็หนุกอ่ะโคตรหนุกอ่ะเออแม่งหนุกจริงนะ โอ้โหสุดยอดนะเดี๋ยวต้องจัดขนาดละไงพี่ดีครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะว่าเออบอมแม่งแบล็กเมย์ผมนะฮะถ่ายรูปใช่ป่ะ ตอนที่ผมนั่งเล่น อาร์ โอ วี อยู่เว้ยบอกว่านี่เหรอเขาบอกมาทำงานทุกวันไอชิบหายกูทำงานทุกวัน <laughs> วันนี้ก็ทำนะฮะแต่มันไม่ถ่ายมาถ่ายตอนที่แบบว่าเออเล่นเกมอะไรอย่างงี้จะบ้ากะละมังนะฮะ ฝากไปถึงมันด้วยนะ ถ้าเกิดมันมาดูคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ ขอบคุณมันหลายๆเรื่องนะ เพราะว่าวันนี้มันก็เลี้ยงข้าวผมนะเออผมกะว่าผมจะแบบเออจะจ่ายอะไรเงี้ยมันบอกว่าเก็บตังค์ไว้กินข้าวเดี๋ยวทำเป็นเงินเถอะพี่เอออะไรของมันนี่แหละอ่า วันนี้มันก็แรมมาให้แรมสี่จิกนะฮะก็ตอนที่ผมใส่ตอนนี้ก็เป็นแปดจิกนะก็ถือว่ามันลื่นนะฮะลื่นกว่าตอนที่อยู่สี่จิกนะครับโอ้โหดันเดสว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องจัดแล้วไม่ได้แล้วอยู่ฝั่งไหนช่างหัวมันนะบวกแม่งอย่างเดียวนะชีวิตเราเกิดมาเพื่อสู้เขานะ <laughs> ขอดวล มีดเย็ดเคเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก็ต้องโอ้โหทำทำงานเยอะช่วงนี้แบบใกล้ใกล้เปิดเทอมแล้วนะเออต้องรีบจัดอันนู้นอันนี้อันนั้นนะ ไม่ได้แล้วมันปรับไงวะเนี่ยอ๋อลืมไปตัว พี นะฮะ ส่องใครดีวะอ้าวแอดนะฮะโอ้โห ตายละโอ้โหเดท อ้าวผมอยู่ฝั่งเขาอ่ะนะโอ้โหอย่าไปหยองดิโอ้โห AunJoyc มาทั้งคนเออโฟโล่เดี่ยวนะฮะ จัดเลยดีกว่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเข้ามาโอ้โหแต่ ทำดีมากๆนะฮะ โซโล่เดี่ยวนะฮะ ปืนนี่ก็ยังไม่บวกสิบนาทีหนึ่งนะเหลือนิดเดียวเอง กำลังหาของอยู่เพราะว่าผมได้เอาพวกนั้นไปแยกส่วนหมดแล้วไงเห็นตังค์ว่าล่ะเป็นเป็นแสนโกเลยนะ แล้วก็เอาไปทำอะไรอีกวะ เออนั่นแหละ มันจะแยกได้มันมัน การแยกส่วนมันจะมีการสุ่มเว้ย บางทีก็ได้เงินบางทีก็ได้แร่เอออะไรอย่างงี้นะ ต้องจัดแล้วไม่ได้แล้ว ไปไหนมึงไปไหนไปไหน เอ้ยชิบหายชิบหาย โอ้โห ด้านหลังไอ้สัตว์ แม่ง เอาเธอนะฮะอย่าไปสนใจนะแพ้ตัวเดียวไม่เป็นไรนะ <laughs> เรามีแอดโหดทั้งคนนะอย่าไปหยองเดียวโอ้โหเขาคุมทีมได้อยู่แล้วนะเยสเอาไงเป็นไงแอดผมอือคนนี้ร่ำเรียนจากสำนักไหนมาวะเนี่ยแม่ง การบินเขานี่ช่างช่ำชองเหลือเกินสุดท้ายก็ร่วงนะฮะ <laughs> เออ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรากดสุ่มต่อ น่ะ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  เฮ้ยน่ารักว่ะการ์ดเนี่ยชอบอ่ะ เด็กอ่ะ <laughs> เอ้ยได้ขอบเขียวไปแล้วอยากได้ขอบ อะไรวะไอ้สัสเข้าไปกัดติดบอทอ่ะ คุณพระนี่เหรอมึงโพส ทีมกันไหม ไม่อ่ะ ชอบ ไปคนเดียว <laughs> เด็กแม่งคงเคืองผมอะไรวะ เอ่อ วันที่อยากจะลง <laughs> คนตีนนะ <laughs> วันที่อยากจะลง แกล้งเล่นๆนะอย่าไปอะไรมากมายนะอ๋อโอเค <laughs> เออกิจกรรมนะฮะขอแจ้งไว้นะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เขาตอบว่าอะไรนะอ่านไม่ทันนะขออภัยด้วยนะกิจกรรมนะทุกคนนะบอกภายในคลิปนี้เลยฮะพวกคุณคือเป็นที่แบบโชคดีสุดๆเลยนะผมบอกให้เลยนะเป็นที่แบบเซอร์ไพรส์มากคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปแล้วทุกคนได้ฟังได้ดูกันนะฮะ เพราะว่าของทั้งหมดมันมีหกสิบหกชิ้นด้วยกันเว้ย แล้วก็ หกสิบสามคนที่มาเม้นผมรีบปิดกิจกรรมก่อนเว้ยไม่งั้นมันก็อาจจะมีการสุ่ม random ผมรีบปิดก่อนในกิจกรรมเพราะคิดว่ามันคงเยอะแล้วไงแต่ตามจริงแล้วของแม่งยังของมาเพิ่มไงเออเอาง่ายๆนะของมาเพิ่มผมก็เลยบวกไปนะแต่ไม่ได้นับว่ามีใครมาเม้นกี่คนมั่งอะไรอย่างนี้นะก็ ถือว่าผมแจกทุกคนฟรีๆฮะตามนั้นเลยฮะของ จะได้อะไรหรือยังไงเดี๋ยว ไปลุ้นกันอีกรอบนึงละกันนะผมจะแบบว่าตามใจผมอะพอได้ชื่อตัวละครนี้มาเสร็จปุ๊บผมก็จะเออดูของฮะเลือกอันนี้ให้มันอ่าอย่างนี้นะ แต่อีกสามชิ้นด้วยกันนะฮะที่ผมยังไม่พูดเพราะว่า ในคอมเมนต์เอ้ยในโพสต์นั้นนะผมได้ทำการอัปเดตแล้วสามารถไปดูได้นะฮะแต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจไปดูก็เดี๋ยวผมจะพูดภายในคลิปนี้ มันจะมีพังข่าวนะฮะสไนนะฮะแล้วก็ธนูพังข่าวแล้วก็ของโล่นะฮะสามชิ้นด้วยกันนะฮะของที่จะแจกภายใน stream นะก็รอติดตามชมแล้วกันว่าผมจะ stream วันไหนเวลาใดนะฮะตามนั้นเลยนะจ๊ะ ผมจะเอาของที่แบบไอ้นี่เว้ยอะไรวะ เขาเรียกอะไรอะแบบ ที่ทุกคนแบบอยากได้อะไปไปไปแจกใน stream <laughs> ของที่แบบทุกคนไม่อยากได้ผมจะไปแจกในกิจกรรม <laughs> โคตรชั่วไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อันครับหวัดดีค่ะเอ้ยหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดไม่ดีนะเออไม่อยากเป็นหวัดนะฮะหวัดไม่ดีนะ <laughs> กำจังจะเล่นอีกนะเออ เออไอพูดถึงค้าขานี่แม่ง มีคนแบบสงสารผมก็มีนะโหวตกันเยอะนะ ก็ดีแล้วฮะทำไปฮะทำทำต่อไปนะฮะโอ้ยว่าวอ่ะยิงว่าว ทางมันได้หรือทางเราได้วะทางเขาได้นี่วะ เฮ้ยหมอหมอต้องจัดแล้วหมอหมอต้องจัดแล้วไปไหนไปไหน เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ผมยิงไม่แม่นเลยวะ น่ะไม่ค่อยแม่นเลยนะฮะ ยิงยิงว่าวนะโอ้โหต้องปั๊มยาแล้วไม่ได้นะฮะ เออชิบหาย เสียเปล่าเลย กำกา ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงนกเสียงกาเสียงไข่ <laughs> ยังจะร้องอีกนะฮะ เออ แชร์แวบแชร์แดแชร์แด แชร์แดแชร์แด แทงแทงจะมาบ้านผมอ่ะคุณคิดผิดแล้วมาบ้านผมอ่ะ คุณจะไม่ได้กลับออกไปนะจ๊ะไอ้หนูอือหืออือหือคิดผิดแล้วนะอู้ยแอดแอดแอด ได้ปีกบอสมานี่ถือว่าสบงสบายนะฮะสามารถบินไปตบใครก็ได้นะแม่งดีอย่างหนึ่งนะฮะ สามารถบินหนีก็ได้ด้วยนะฮะโอ้โหโคตรดีอะปีกบอสอะ แชร์แดแชร์แดแชร์แดเฮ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  เฮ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  อืมพี่อันโหดจังโหดตรงไหนวะ เออวะฆ่าได้ทั้งเก้าตัวเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะวันนี้วันนี้เล่นดีวะฆ่าได้เก้าตัววะ เอ๊ะต้องขอบคุณเขาหน่อยเขาฝากชมขอบคุณครับ อ้าวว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 ้าวดีก็ดีก็ซิกแซกซิกแซก อือฮะตามมาเหรอตามมาตามมาโอ้โห ปั๊มยาไม่ทัน ว้ายตายแล้วที่นี่เมืองไหนฉันไม่รู้ไม่สนฉันกำลังจะเป็นคนบ้าบอคอแตกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้กำลังแอปแอปเป็นตุ๊ดอยู่นะเฮ้ยไม่ใช่แอปแมนเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> กำกำเฮ้ยถือว่าเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้พูดไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะฮะ โอ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ เอาเฮ้ยระเบิดระเบิด เกือบตายนะฮะเขาโหวตออกนะฮะอย่าไปกด ชิปหาย โอ้โห ล่วง นึกจะยิงได้ก็ยิงได้นึกจะตายรัวๆก็ตายรัวๆนะฮะ โอ้มาว่า AunJoy พลิกเกมว่าเย็ดเค เป็นไปได้ไงวะเนี่ยโอ้โหสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ อะไรอะไรครับอะไรครับคุณแท้งคุณแท้งจะยังไงกับผมได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นถ้าคุณตายนั่นไงผมบอกแล้วระวังลื่นถ้าคุณตาย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยธนูแม่งไม่ลั่น เฮ้ยปั๊มยาปั๊มยาโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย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  วันนี้แม่งดีดว่ะ <laughs> เยส AunJoyc มาว่ะ ผมก็มาทุกวันนะฮะ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะไม่มา <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ อ่า ให้ต่อเถอะฟาร่า พลาดแล้วพลาดแล้วเอ้ยกูเนี่ยพลาดอือหือ ตายแล้วต้องดันให้แล้วให้เอาให้แอดมันเก็บว่ะ อ้าวมาถึงนี่ที่หนึ่งเลยเหรอวะ <laughs> มาแบบงงๆนะฮะ เซมากุเตะ อ้าวโดนด้วยว่ะเมื่อกี้ยิงโดนด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าว้าวว่ะ สงสัยผมต้องเก็บแท้งก่อนละมั้งเนี่ย เอ้ยไบโอมันเยอะ เออนั่นแหละ ทำดีกับเธอเท่าไหร่ปีกลั่นปีกลั่นไอ้สัตว์ปีกลั่นโอ้โห เธอไม่เคยหันมาเยี่ยวแลโอ้โหไม่เคยจะแย่แส AunJoyc เก็บแล้วแล้วก็บินไป เอ้ยช่วยด้วยโว้ยไอ้สัตว์เอ้ยแจ๋วว่ะเอ้ยกัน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 ไอ้สัตว์กัน AunJoyc พี่เกมฮะณจุดนี้ไปแล้วไม่ได้แล้วอย่าแตกอย่าแตกเอ้ยเอ้ยเอ้ยนิดนิดเดียวโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยนิดเดียว อย่าอย่าทำให้มันแตก ชิบหายฮีไปไหนวะ อ้าวจะเอาเหรออย่าดีกว่าแทงอย่าดีกว่าแทง ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีนะเกรงใจ เฮ้ยอย่าอย่าให้มันเก็บเหรียญอือหือ โอ้ยสัตว์เอ้ย พลาดว่ะ โอ้ยได้เอ็มไหมวะ เข้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่หว่า แทงทีมเราโคตรน่าโหวตออกเลย <laughs> เออโหเชี่ยตายตั้งสิบห้ามึงทำได้ไงวะโคล่ามาพ่นไฟ นี่เข้ากลางเกมมานี่แบบงงๆนะฮะโอ้โหอยู่ดีกูได้ที่หนึ่งเฉยเลยนะแต่ไม่ได้เอ็มไม่เป็นไรนะอย่ากงไปซีเรียสนะสนุกสนานเฮฮาปฏิโกบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปะอะอะนะฮะ เดี๋ยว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 ขออัพของก่อน อืมตื้อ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  จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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  อืม เดี๋ยวค่อยไปใช้ตรงนี้ประมาณกลางๆนะประมาณน่ะเอ้ยอย่าพึ่งดีกว่า เออลูกซองเนี่ยผมเก็บไว้เล่นนะเอ้ยมีดมาว่ะมีดมาว่ะ ใช้เลยใช้เลยใช้เลย ป้า โอ้โหเหลือเหลือเฟือว่ะเฮ้ยอีกไม่กี่กระบอกเองนะขอบเขียวมันจะได้น้อยนะผมไม่ขออัพละกันเนาะโอเคครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกิจกรรมทุกๆอย่างนะที่ผมไปบอกใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนไปดูคลิปแล้วก็ไปดูอ่านคอมเมนต์ล่าสุดนะฮะ ไม่ไม่ไม่ใช่ล่าสุดเดี๋ยวคอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่ที่โพสต์ผมโพสต์ใน Fan Page อะผมได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตามนั้นเลยนะโอเคครับไปแล้วนะฮะคลิปนี้วันนี้ปล่อยแค่หนึ่งคลิปนะเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งออกมานะก็คือคลิปของเทวิกานะก็คือเบียร์เขา เอ่อตัดต่อไอฟงเอฟเฟกต์เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะก็ได้ให้ ไอ ดี เขาเข้าไปให้เขาเข้ามาใน channel ผมนะเออใน YouTube อ่ะเออพูดง่ายๆนะให้เขามาอัพคลิปอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคตามนั้นนะรอติดตามชมได้นะฮะตามนั้นเลยนะจ๊ะโอเคครับไปแล้วครับ bye แล้วเจอกันเฮ้ยลืมแม่งมึนๆเบลอๆไงไม่รู้ช่วงนี้เออคติประจำใจผมคือแบบว่าต้องพูดอย่างนี้เสมอนะคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมันณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับไปแล้วครับ bye แล้วเจอกัน